ครับก็ อี พี ที่สองนะฮะ ตามติดชีวิตพอด <laughs> ก็ ไปอีกที่หนึ่งนะจากตรงจุดที่จำหน่ายบัตร ไปอีก ตึกหนึ่งหรืออาคารหนึ่งเนี่ยนะ นี่เขาก็หินมาปัก ตั้งเป็น สโตนเฮด <laughs> อันนี้คืออะไรครับ เราไม่ได้พาไกด์มานะ พา Perfect มาครั้งแรก อุ้ยนี่เย็นเลย โอ้โหอันนี้เป็นถ้ำ ถ้ำเหมือนจำลองเป็นถ้ำใช่ไหม สี่แสนปีเลยเหรอ หลายๆสมัยเนี่ย โอ้โห มืดตึ๊บ เดินตามใบไม้ไป อันนี้รอยสัตว์ โอ้โห อี พี ที่สองน่าตื่นเต้นมาก อุ้ยมีอะไรเนี่ย โอ้โหนี่ไม้กลายเป็นหินที่วางไว้โอ้โห คุณนี่เต่าอ่ะ โอ้ย โอ้มีเปิดเครื่องถ่ายด้วยนะ แต่มันเย็นแล้วนะเขาก็ไม่ได้ฉายแล้ว โอ้ อันนี้คืออะไร รอยเท้าเหรอ โอ้รอยเท้ายะช้าง ที่ช้างไปเหยียบ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่นี่ ฟัน นะ โอ้ฟันช้าง แต่ละแต่ละอันเนาะ ใหญ่มาก โอ้ ช้าง วิวัฒนาการของช้าง โอ้โครงกระดูกช้าง ใหญ่มากโอเคครับจบ อี พี ที่สองเพียงเท่านี้ก่อนนะ ต่อกัน อี พี ที่สาม ก็ยังอยู่ตรงช้างนะ ก็ตรงนี้ก็จะมี ในส่วนของ กรามฟันด้านบนด้านล่างของช้าง นะครับ แล้วก็ ลิง แล้วก็ในส่วนของกลุ่มควายป่าวัวนะฮะกลายเป็นหินนะ เสือเขี้ยวดาบแล้วโอ้โห ม้า ม้าสกุล พวกแรดโบราณนี่คือกลายเป็นหินนะ ตัวยีราฟคอสั้น เต่า โอ้โห โอ้โหเฟก ใหญ่มากเลย ใหญ่อลังการ นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ โอ้โห เหมือนช้างจิ๊กซอว์นะต่อออกมาเนี่ยเป็น จิ๊กซอว์เลย นะอันนี้ก็โครงกระดูก ช้างดึกดำบรรพ์ โอ้โหนี่ใหญ่มาก โอ้มีเสียงด้วยเข้าไปดูป้าย ขอเข้ามาจะเป็นไดโนเสาร์เฮ้ย ก็น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ฮะ นี่ครับก็มีเซ็นเซอร์เสียงไดโนเสาร์ sorry มาแล้วหยุดร้องแล้วเร็ว หยุดร้องแล้วมาเลย ครับก็โซนนี้เป็นโซน ไม้กลายเป็นหินของไดโนเสาร์นะฮะ ไฟนี่โอ้โห แสบตามาก ไอ้ถ้ำเล็กๆนี่ไปไหนเนาะ อ๋อบันไดหนีไฟ โอ้นี่ไงไดโนเสาร์แล้วป้า ครับก็จบ อี พี นี้นะฮะต่อ อี พี หน้ากันครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า